สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้กลับมาเจอกับผมแวนเคฟซีเช่นเคย แล้ววันนี้เราอยู่ในช่วงของ Player World ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักเตะคนนั้นๆหรือสถิติเจาะลึกของนักเตะต่างๆจากทั่วทุกมุมโลก หากท่านผู้ชมคนไหนสนใจอยากรู้เรื่องราวหรือสถิติของนักฟุตบอลคนไหนอย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลย เราอ่านกันทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ แต่ในวันนี้ผมจะมาเล่าถึงเหตุการณ์ที่อาจจะไม่เกี่ยวกับนักเตะสักเท่าไหร่ แต่มันเป็นเรื่องราวที่ ก็เรียกได้ว่าทั้งตลกและก็เศร้าในเวลาเดียวกัน ที่เกิดขึ้นในบอลยูโรเมื่อเร็วๆนี้ มันเป็นเรื่องราวของแฟนบอลสาวชาวอังกฤษคนหนึ่ง ที่ถูกไล่ออกจากงาน เพราะแอบไปเชียร์บอลนัดที่อังกฤษเจอกับเดนมาร์ก ซึ่งเรื่องราวมันเริ่มจากการที่นีน่าฟารูคิ โปรดิวเซอร์สาวชาวอังกฤษวัย 37 ปี ซึ่งเธอเล่าว่าเพื่อนของเธอเนี่ยไปเล่นเกมชิงโชคในบริษัท แล้วชนะได้ตั๋วไปดูบอลยูโรที่เวมบลีย์ ซึ่งเหตุการณ์มันกระทันหันมากๆ เพราะเพื่อนของนีน่าเนี่ยได้ตั๋วมาในวันที่มันเป็นวันแข่งเลย ในช่วงเวลาตอนเที่ยงทำให้เธอต้องรีบตัดสินใจว่าจะเอายังไงดี ซึ่งลองคิดดูเป็นเราเราจะปฏิเสธได้ลงเหรอ ตั๋วก็ฟรี บอลนัดสำคัญอีก แต่ซวยแท้ที่วันนั้นเธอก็ยังอยู่ในที่ทำงาน และจะเอายังไงดี จะขอลาไปเลยตรงๆ ก็โดนด่าแน่นอน ยิ่งในสถานการณ์โควิดอย่างนี้ บริษัทก็ยิ่งขาดคนอีก เธอก็เลยคิดไอเดียบรรเจิดขึ้นมาว่า งั้นแกล้งป่วยดีกว่า เธอจะไม่บอกหัวหน้าว่าเธอไม่สบายขออนุญาตลากลับก่อน ซึ่งแน่นอนบอสของเธอก็ไม่ได้ว่าอะไร เดี๋ยวเป็นโควิดขึ้นมามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เอา แน่นอนสาวนีน่าก็ลันลาดิครับ รีบจองตั๋วรถไฟบึงออกจากลีดส์ไปลอนดอนในทันที ซึ่งทุกอย่างก็กำลังไปได้สวย เป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีของอังกฤษ เธอกับเพื่อนกำลังเชียร์บอลอย่างสนุกสนานจนกระทั่ง กล้องในสนามเนี่ยจับภาพมาที่พวกเธอเป็นเวลาประมาณ 5 วินาที เธอบอกว่าทันทีที่กล้องจับภาพของพวกเธอกำลังเชียร์บอลอย่างออกรสเนี่ย เพื่อนๆของเธอต่างส่งข้อความมาแซว แต่หลังจากที่การแข่งขันจบลง เธอก็รีบจองตั๋วรถไฟกลับไปบ้านอย่างรวดเร็ว แต่ในเช้าวันถัดมา เธอก็ได้รับข้อความจากบอสของเธอบอกว่า นีน่า เธอไม่ต้องเข้ามาทำงานแล้วนะ เพราะว่าบอสของเธอก็เห็นเธอในทีวีเหมือนกัน ซึ่งเธอก็ยอมรับผิดไปเต็มๆและกล่าวขอโทษไป แต่หัวหน้าของเธอก็ไม่ให้อภัย เพราะมองว่าสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือการที่เธอโกหกว่าเธอป่วย ซึ่งนีน่าก็เข้าใจถึงสิ่งที่ตัวเองทำลงไป เรื่องราวของเธอก็เลยกลายเป็นข่าวไวรัลไปทั่วอินเทอร์เน็ต และเธอก็ได้ถูกสื่อมาสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกของเธอ ซึ่งเธอก็ได้บอกว่า มันเป็นความรู้สึกที่สับสนมึนงงไปหมด พวกเราได้ผ่านเข้าไปยังรอบ final และฉันก็ตื่นเต้นมากๆ แต่ฉันก็เสียงานของฉันไป เอาตรงๆมันก็เศร้าแหละ ไม่มีใครอยากจะถูกไล่ออกหรอก แต่ฉันก็คงเสียดายมากๆ ถ้าหากไม่ได้ไปดูบอลนัดนี้ ถ้าหากว่าฉันสามารถย้อนเวลาได้ ฉันก็คงเลือกที่จะไปดูบอลอย่างแน่นอน เพราะเธอก็ยังได้บอกอีกด้วยว่าเธอเป็นแฟนบอลตัวยง ปกติเธอใช้เงินที่ได้มาจากการทำงาน เอาไปใช้ในการเดินทางไปดูบอลแมตช์ต่างๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็คุ้มมากๆแล้วที่เธอได้ไปดูการแข่งขันนัดนั้น เธอยังบอกอีกด้วยว่าโอกาสแบบนี้มันไม่มีมาตั้งแต่ปี 1996 แล้ว เธอจำได้ดีเลยในตอนที่แกเรต เซาเกตยิงจุดโทษพลาดพาทีมตกรอบ และเธอก็นั่งร้องไห้อยู่บนโซฟาของแม่ของเธอ เพราะฉะนั้นเธอจึงไม่อยากพลาดโอกาสนี้ไป ก็เรียกได้ว่านีน่านั้นมีสปิริตแฟนบอลที่สูงมากๆ แต่ก็ไม่แนะนำให้เอาเป็นแบบอย่างสักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ถ้าหากว่าจะหนีงานไปดูบอลก็บอกกันไปเลยตรงๆดีกว่า อาจจะโดนด่าอาจจะโดนว่าแต่อย่างน้อยก็อาจจะไม่เสียงานแบบเธอคนนี้นะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ Player World ในวันนี้ ถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกับ Football World ด้วยนะครับ และถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรอีกอย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ